ครับสองข้อนี้ก็ไม่ยากมากนะครับ <laughs> มาดูข้อน่าจะเป็นสองข้อสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับ แต่เอามาอัดขึ้นให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวข้อที่เป็นสปริงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะอัดขึ้นให้ตามให้ทีหลังนะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเป็นอะไรมากนะครับ แต่เขียน free body diagram ให้ครบนะครับทุกท่านครับ ข้อที่ ยี่สิบ กับข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เป็นแนวการเขียน free body diagram ที่ผมมองว่าเอ๊ยยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีพอมองดูแล้ว คือเป็นไอ้ตัวแนวเฉียงเฉียงนี่นะครับ แนวเฉียงเฉียงนี่มาประกบกันทั้งสองตัวนะครับ เราดูแนวในตัวเนื้อหาแล้วอ่ะยังไม่มี เลยขึ้นมายกมาสักหน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ยากละครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ยาก ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าอ่านโจทย์ท่านครับผมเขาว่า determine the smallest of force P ครับ needs to lift ของไอ้มวล สามร้อย โหลดนะครับ อาจจะเป็นกล่องโหลดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้ แต่ข้อนี้กันเราสับสนนะครับ เลยให้ตัวเป็นตัวอ่าตัวน้ำหนักมานะครับ เป็นตัว สามร้อย ปอนด์ ข้อนี้เป็นปอนด์ก็ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สบายๆเนาะนะครับ Coefficient of static friction between A B C ก็คือระหว่างตัวผนังฮะระหว่างตัวผนังครับ ระหว่างตัวผนังครับ มีค่าคือ ศูนย์จุดสาม ครับ ส่วนไอ้ตัวนะครับ coefficient นะครับ of static friction ไอ้ตัวที่เป็นระหว่างกันอย่างนี้ครับ ระหว่างวัตถุสองก้อนนี้ B กับ A นั้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ถ้าไม่คิดน้ำหนักของไอ้ตัวลิ่มนี้นะครับ ก็พิจารณาออกมาซิว่าแรง P ควรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เหตุผลที่เราไม่คิดน้ำหนักของไอ้ตัวลิ่มนะครับทุกท่านครับบางคนทำไมไม่คิดน้ำหนักเลยนะครับมันทำให้โจทย์ง่ายหรือเปล่า แต่บางทีนั้นน้ำหนักของตัวลิ่มอาจจะน้อยกว่าตัวโหลดของเรานะครับ น้อยกว่ามากๆครับ น้อยกว่ามากๆนะครับ แบบไม่มีนัยยะสำคัญเมื่อนำมาคิดแล้ว เราเลยไม่คิดน้ำหนักของมันนะครับ เออ ให้มันง่ายขึ้นให้มันง่ายขึ้นนะครับ โอเค ไปพิจารณาแล้วก็พิจารณาก่อนแล้วครับว่า ทุกท่านจะชอบพิจารณาณจุดไหนก็ลองพิจารณากันดู อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราแดกดันลิ่มตัวนี้เข้าไปนั้น วัสดุนี้กำลังพุ่งขึ้นนะครับ การวัสดุที่ก้อน B พุ่งขึ้นพุ่งลงนี่สำคัญนะครับ เพราะว่ามันมีแรงเสียดทานมีแรงมิวอยู่บริเวณผิวสัมผัสบริเวณนี้ ดังนั้นการที่เขาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั้นนะครับ ผิวสัมผัสจะก่อให้เกิดแรงเสียดทานที่แตกต่างกัน จะมีทิศทางชี้ขึ้นชี้ลงในลักษณะไหนก็มาลองเช็คกันดู ทุกท่านครับผมก็ผมชอบไปพิจารณาไอ้ตัวด้านล่างก่อนนะครับ เมื่อเราพิจารณาตัวด้านล่างนะครับ ก็เริ่มเลยแล้วกันครับทุกท่านนะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัย เราไปเริ่มพิจารณาตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับฟ้าบฟ้าบตัวนี้อยู่ด้านล่างเนาะนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านล่าง โอเค นะครับ ตัวอยู่ด้านล่าง ตัวอยู่ด้านล่างมีแรง P ดันเข้าไปครับทุกท่านครับ แรง P ดันเข้าไป หลังจากนั้นเมื่อแรง P ดันเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น เราก็บอกว่าเราก็ต้องไปเช็คแล้วครับว่ามีอะไรกระทำกับเขาบ้าง มีพื้นครับเป็นพื้น C เป็นพื้น C ตัวนี้อ่าพื้น C ตัวนี้เลยกลายเป็น เอ็น ซี นอกจากจะเป็น เอ็น ซี แล้วเมื่อเราต้องการดันลิ่มครับเข้าไปทางฝั่งนี้นะครับ ดันเข้าไปจะต้องมีแรงเสียดทานต่อต้านการเคลื่อนที่ออกมาเป็น เอฟ ซี อย่าลืมนะว่า F มีค่าเท่ากับ mu s คูณ N และมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ครับทุกท่านครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม คูณ เอ็น ซี ครับ ศูนย์จุดสาม คูณ เอ็น ซี ครับผมขอมาไว้ตรงนี้หน่อยละกัน นะครับ จะได้มองเห็นกันชัดๆ ศูนย์จุดสาม คูณ เอ็น ซี หลังจากนั้นครับ เมื่อเราไปพิจารณากันต่อเราผลปรากฏว่า เอ๊ะ มันมีแรงสัมผัสกันนี่เกิดจากตัวชิ้น B เกิดจากตัวชิ้น B เอ๊ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขอลองไปพิจารณาอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่ามุมตรงนี้นั้นมีค่าเท่ากับ สิบห้า องศา สิบห้า องศานะ ดังนั้นครับ เลยไปดูกันต่อว่า แล้วไอ้ตัวที่เกิดจากนะครับตัว B นั้น เมื่อมีผิวสัมผัสย่อมมีแรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉาก จำคำนี้ไว้นะ แรงปฏิกิริยาแนวตั้งฉาก คือมันต้องพุ่งออกมาตั้งฉากครับ ขออนุญาตให้มันเป็นตัว N เนื่องจากมันมันเป็น เอ็น เอ บี เดี๋ยวจะสับสนกับสัญลักษณ์เวลาสลับ เอ็น เอ เอ็น บี นะครับ ขออนุญาตให้เป็นตัว N เลยนะครับ normal force เป็นตัว N เอ๊ะมุมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ สิบห้า องศานะครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้า องศา เมื่อเราต้องการผลักลิ่มตัวนี้เข้าไป จะต้องมีแรงเสียดทานต่อต้านการเคลื่อนที่ของลิ่มมาอีกนิดนึง นั่นก็คือครับ นั่นก็คือครับ F ตัวนี้ขออนุญาตให้เป็นครับ มี F ตัวนี้ขอเป็นแรง F เลยแล้วกันนะครับ แรงเสียดทาน เพราะจะได้ใช้เท่ากันทั้งสองตัว นะครับ F ตัวนี้ครับ พอให้เป็นแรง F มีค่าเท่ากับ mu n mu มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ มันก็คือ ศูนย์จุดสี่ คูณ n ครับทุกท่าน ศูนย์จุดสี่ คูณ n เอาละ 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 พิจารณาออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้ เลื่อนมาสักเล็กน้อย นะครับ หลังจากนั้นครับ เราเลยไปดูกันต่อครับ ไปดูกันต่อไปพิจารณากันตัวต่อมาครับ พิจารณาตัวต่อมาเลยกลายเป็นในลักษณะนะครับ ในลักษณะอีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือตัว B ไปพิจารณาลักษณะตัว B เมื่อแรง P ดันเข้าไปครับ มันมีผิวสัมผัสอยู่ตรงนี้นะครับ ระหว่าง ผิวผนังนะครับ และก็ผิวของก้อน B แรง P ดันเข้าไปก้อน B พยายามยกขึ้นนะครับ มีโหลดตัวนี้อยู่ ส มร้อย อ่ะ สามพัน ปอนด์ขออภัยนะครับดังนั้นมีผิวสัมผัสมีแรงปฏิกิริยาเลยมีตัวนี้นะครับเป็น เอ็น ดี เนื่องจากผนังเป็น D เลยเขียนเป็น เอ็น ดี เขากำลังวิ่งขึ้นด้านบนลิฟต์ขึ้นด้านบนเลยมีต่อต้านการเคลื่อนที่ เอฟ ดี มีค่าเท่ากับมิว N นะครับมิว N มิวตัวนี้เป็นมิว S มีค่าเท่ากับคูณ เอ็น ดี เลยกลายเป็น ศูนย์จุดสาม คูณ เอ็น ดี อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าไอ้บริเวณนี้ครับบริเวณนี้นั้นมันก็ยังมีนะครับมันก็ยังมีไอ้ตัวที่เป็นแรงปฏิกิริยาระหว่างก้อน A กับก้อน B ระหว่างก้อน A กับก้อน B ลองเช็คมุมดูก่อนนะครับลองเช็คมุมดูก่อนถ้าเกิดสองชิ้นส่วนนี้นะครับขนานกัน ตัวนี้สิบห้าองศาตัวนี้เป็นมุมแย้ง ก็ต้องสิบห้าองศาทันนะครับทันนะเผื่อคนไหนมองไม่ออกวาดรูปดูก่อนนะมันคือมุมแย้งนะครับ ตัวนี้ขนานกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเส้นตัด อันนี้สิบห้าองศาตัวนี้ก็สิบห้าองศาจำได้เนาะปสี่นะครับปสี่นะครับเส้นขนานมุมแย้งนะครับโอเคจำไม่ได้ไม่เป็นไรลองทบทวนดูนะครับ เอาละเลยออกมาตัวนี้เป็นมุม เอ็น เอ ครับเป็นมุม เอ็น เอ อ่ะตัว ตัวต้านตัวนี้จากก้อน A เราพิจารณาเป็นตัว N นะครับผนังตัว N และตัวนี้ก็เป็นสิบห้าองศาก็เช่นเดียวกันครับว่าก็ในเมื่อเขานะครับมีการแดกดันตัวนี้เข้ามาตัว P เข้ามามันก็ต้องเกิดผิวที่ B กระทำกับ A นั้นเกิดแรง F มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ขณะเช่นเดียวกันครับแรงไอตัวก้อนผิวสัมผัส A ที่กระทำกับ B ก็จะมีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามออกมาก็กลายเป็น F มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ N เช่นเดียวกัน นะครับ Action เท่ากับ Reaction เนาะ นะ นะครับหลังจากนั้นก็ไปตั้งสมการครับทุกท่านครับลองตั้งสมการดู เมื่อเราลองตั้งสมการดูครับก็ขออนุญาตตั้งสมการก้อนตัวที่เป็นก้อนด้านบนก่อนนะครับเพราะก้อน P อยู่ข้างล่างเดี๋ยว P ค่อยคิดทีหลัง นะครับเราก็เลยขออนุญาตไปตั้งสมการครับขออนุญาตย้ายสำมะโนครัวเข้ามารู้สึกว่าจะรกเสียเหลือเกินนะนะครับรู้สึกว่าจะรกมากๆขออนุญาตย้ายสำมะโนครัวลงมาด้านล่างครับแล้วก็พิจารณาเฉพาะก้อนนี้ นะครับพิจารณาเฉพาะก้อนนี้นะ หวังว่าทุกท่านจะพอนะครับมองเห็นนะครับ คนไหนยังไม่เห็นกดหยุด stop ก่อนนะครับเอาละนะครับถ้าคนไหนจดตามก็อาจจะพอมองเห็นนะครับว่าอยู่ตรงไหน โอเคล่ะ ไปพิจารณากันนะครับก็บอกว่า เริ่มไปพิจารณาซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ซิกมา f sub x มีค่าเท่ากับศูนย์ให้ฝั่งซ้ายมือเป็นบวกมีค่าเท่ากันกับศูนย์แล้วเกิดอะไรขึ้น ฝั่งซ้ายมือเป็นบวกมีค่าเท่ากันกับศูนย์เลยเกิดมีตัวไหนบ้าง มีตัวไหนบ้างที่ไปฝั่งซ้ายมือครับ ไอ้ฝั่งขวามือดิ นะครับฝั่งขวามือเป็นบวกมีตัวไหนบ้างที่ไปฝั่งขวามือก็แตกแรงออกมาครับมีลักษณะอยู่สองตัวแรงตัวนี้ออกมาก็กลายเป็น F นะครับ F ตัวนี้เป็น F cos สิบห้าแตกลงมากลายเป็น F sin สิบห้าอย่าลืมแตกแรงตัวนี้ด้วยนะครับแรงตัวนี้ก็คือตัวแรง N แตก N แตกลงไปได้สองตัวนั่นก็คือชี้ขึ้นเป็น N cos สิบห้าองศาและก็ชี้ไปด้านแกน x คือ n sin สิบห้าองศานะครับ n sin สิบห้าองศา โอเคละครับทุกท่านครับไปพิจารณาเลยได้ออกมาว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัวที่อยู่ในลักษณะแกน x มี เอ็น ดี ครับมี n ครับแล้วก็มี f ซึ่ง f สามารถเปลี่ยนเป็นแรง n ได้เนาะ mu n f เท่ากับ mu n ตัวที่ชี้ไปฝั่งที่เป็นบวกก็มีทั้งหมดคือ ศูนย์จุดสี่ n ครับ ศูนย์จุดสี่ n ฝั่งที่เป็นบวกคือ ศูนย์จุดสี่ n cos สิบห้าองศาครับและก็ไปบวก n sin สิบห้าองศาครับและก็ไปลบกับ เอ็น ดี มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เท่านั้นยังไม่พอครับเรายังไปพิจารณาซิกมา f sub y นะครับสองสมการสองตัวแปรแก้สมการได้แน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วง ซิกมา f sub y มีตัวในบ้างชี้ขึ้น ทุกท่านครับมีตัว เอ็น สี่ cos ครับที่ชี้ขึ้นอ่ามีตัว f sin นะครับ f sin สิบห้าที่ชี้ลงมีตัวโหลดนะครับ สามพัน ที่ชี้ สามพัน ปอนด์ที่ชี้ลงและก็มีตัวนี้ครับมีตัว เอฟ ดี ชี้ลงอีกตัวหนึ่ง ดังนั้นทุกท่านครับเอาตัวชี้ขึ้นลบชี้ลงตัวชี้ขึ้นมี n ครับ n กับ cos สิบห้าองศาไปลบกับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ n sin สิบห้าองศาและก็ไปลบกับ ศูนย์จุดสาม เอ็น ดี เนาะ ศูนย์จุดสาม เอ็น ดี นะครับลบกับโหลดคือ สามพัน มีค่าเท่ากันกับศูนย์ สองสมการสองตัวแปรลองแก้สมการดูนะครับทุกท่าน ทุกท่านจะได้ว่าท้ายที่สุดแล้วไอตัวแรง n ตัวนี้ครับตัวแรง n ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ ปอนด์ครับ เอากันชัดๆอีกทีครับจะได้ออกมาว่า เอ็น ดี นั้นมีค่าเท่ากับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสามจุดเก้า ปอนด์ครับ พิจารณากันอย่างนี้แล้วตีกรอบไว้ให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวได้ไปใช้ต่อแน่นอนโดยเฉพาะไอ้ตัวแรง N นะครับลองแก้สมการดูก่อนนะครับแก้สมการสองตัวแปรนะตัวนี้แก้ได้นะครับตัวนี้แก้ได้ไม่ไม่ใช้ตรีโกณมิติซับซ้อนอะไร นะครับอ่าผมขออนุญาตเลื่อนไปสักเล็กน้อยนะครับเลื่อนไปสักเล็กน้อยเพื่อจะแก้สมการตัวด้านบน นะครับแก้สมการตัวด้านบน ทุกท่านครับ ถึงแม้ว่า Free Body Diagram ของเราจะดูรกรุงรังนะครับ ดูรกรุงรัง แต่มันก็พอทำได้นะครับ พอทำได้ อัดมานานแล้วนะครับ ไปต่อเลยดีกว่าเนาะนะครับ ไปต่อเลยดีกว่า เอาละนะครับ โอเค ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตเลื่อนไอตัวแรง N ขึ้นมาไว้ด้านบนเนาะ เดี๋ยวแปะป้ายไว้นะครับ เพราะว่าจะได้ใช้ โอเค แม่เทคโนโลยีมันดีจริงๆนะครับ โอเค เลยเริ่มกันไปต่อครับทุกท่านครับ ผมขออนุญาตไปเขียนอยู่บริเวณนี้แล้วกันนะครับ อยู่บริเวณหัวจะได้ชัดๆนะครับ โอเค ไป sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ เหตุผลที่ต้องใช้ sigma f sub y เพราะ p มันอยู่ในแกน x นะครับ เลยต้องเริ่มในแกน y ก่อน ในตัวแกน y มีตัวไหนบ้างครับ ก็แตกแรงออกไปให้เรียบร้อยครับ แตกมาตัวนี้นั้นก็เป็น n ครับ cos นะครับ n cos แสบตานะ n cos นะครับ n นะครับ cos สิบห้า องศา แตกลงมาตัวนี้นะครับ ก็กลายเป็น n sin สิบห้า องศา ดูแรง F นะครับ ดูแรง F หน่อย ขออนุญาตดูแรง F หน่อยนะครับ ขออนุญาตดูแรง F หน่อย โอเค ดูแรง F ครับ F แตกลงมาก็กลายเป็นนะครับ F cos สิบห้า องศา แตกขึ้นไปด้านบนเป็น F sin สิบห้า องศา F cos กับ F sin โอเคนะ เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในแนวแกนเรียบร้อยแล้ว แตกแรงเข้าไปอยู่ในแนวแกน ตัวนี้คล่องแล้วตั้งแต่บทที่สองนะครับ เลยได้ออกมาครับทุกท่านครับ ซิกมา F Y แรงชี้ขึ้นมี N C แรงชี้ขึ้นมี F sin นะครับ แรงชี้ลงมีตัว N cos เลยกลายเป็นครับทุกท่านครับ ออกมาเลยกลายเป็น N C ครับ บวก ศูนย์จุดสี่ แรง N นี่คือแรง F นะครับ แรง F นะ แรง F นะครับ ศูนย์จุดสี่ N N ก็คือนะครับ แรง F นะครับ ศูนย์จุดสี่ แรง N แรง N คือ สี่ สี่ แปด ห้าจุดสี่ ปอนด์นะครับ อย่าลืมไปคูณกับไซน์สิบห้า องศา และก็ไปลบกันครับกับตัวแรง N นะครับ ลบกับตัวแรง N มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ลบกับตัวแรง N ก็มีค่าเท่ากันกับ สี่ สี่ แปด ห้าจุดสี่ อย่าลืมนะครับ มันไม่ใช่ N เดียวๆนะ มันเป็น N cos สิบห้า องศา เลยกลายเป็น N cos สิบห้า องศา มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ดังนั้น N C มีค่าเท่ากับ สามพันแปดร้อยหกสิบแปดจุดสอง ปอนด์ ใกล้แล้วครับทุกท่าน ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วครับ ได้ N C มาแล้วครับ ได้ N C ออกมาแล้วก็ไปพิจารณาต่อแล้วครับ พิจารณาต่อที่เราคิดก็ ซิกมา F sub x มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ นะครับ ให้ฝั่งซ้ายมือเป็นบวก Sigma F sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์มีตัวไหนบ้างมีตัว P ครับที่เป็นบวกมีตัว เอฟ ซี ครับที่เป็นลบมีตัว F cos สิบห้าครับที่เป็นลบอย่าลืมนะครับมีตัว N sin อีกนะครับที่เป็นลบ N sin สิบห้า ทุกท่านครับเลยไปกันต่อครับเลยกลายเป็นครับทุกท่าน เลยกลายเป็นตัวนี้ครับเลยกลายเป็น P ครับลบกับ ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสาม เอ็น ซี ครับ เอ็น ซี มีค่าเท่ากับ สามแปดหกแปดจุดสอง ครับ ลบกันครับกับ สี่พันแปดร้อย อา สี่พัน นะครับวงก่อนนะครับ สี่พัน สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ นะครับและไปคูณอยู่กับนะครับไซน์สิบห้าองศาและอย่าลืมนะครับว่ายังมีอีกตัวหนึ่งครับยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือไปลบกันอีกนะครับลบกันกับตัว นะครับตัว R ลบกันกับตัว F นะครับ cos สิบห้านะครับ F cos สิบห้า F cos สิบห้า ตัวนี้นะครับก็เป็นนะครับ F cos สิบห้า อย่าลืมนะครับ F cos สิบห้า ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับคูณ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ นะครับ cos สิบห้า ศูนย์จุดสี่ คูณตัวนี้มันก็ได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่หนึ่ง นะครับอ่ะผมเขียนอย่างนี้เลยแล้วกัน ศูนย์จุดสี่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ นะครับหรือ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 อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับโอเคลบออกให้จะได้ไม่สับสนนะครับ จะได้ไม่สับสน และก็ไปคูณอยู่ครับกับ cos นะครับ cos สิบห้า องศา cos สิบห้า องศา มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ทุกท่านครับทุกท่านจะได้ออกมาว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัว p นี่ครับ ตัว p นี้มีค่าเท่ากันกับครับ สี่ศูนย์ห้าสี่ ปอนด์ครับ สี่ศูนย์ห้าสี่ ปอนด์สบายสบายครับเอามาเช็คว่าเขียน Free Body Diagram พอได้ไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับตั้งแกนมาพิจารณากันเหมือนเดิมตั้งแกนเขียน Free Body Diagram มาเหมือนเดิมก็สามารถหาคำตอบได้เอาละนะครับเอาละนะครับเอาละ ถ้าซูมเอามันลายตาเล็กน้อยนะครับเอา zoom in เข้ามานะครับเผื่อคนไหนจะยังจดอยู่นะครับปอนด์นะครับหน่วยเป็นปอนด์นะข้อนี้นะครับ สี่พันห้าสิบสี่ ปอนด์แรงที่ใช้ในการเคลื่อนไอตัวโหลด สามพัน ตัวนี้ขึ้นไปด้านบน โอเคครับตัวที่ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับการเขียน Free Body Diagram สำหรับข้อนี้อีกข้อหนึ่งเนาะไหนๆก็ดันเข้าไปแล้วดันออกจะได้ปิดท้ายในซีรีส์นี้กันและเจอกันข้อต่อไปครับสวัสดีครับ